New Say Hello 6 สำหรับชั้นป.6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม
17นะครับ Smile 6นะครับนะหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับวิชาสำหรือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป.6 แหมใจลอยนะครับเราพูดผิดพูดถูก หน้า27ครับผมให้ read ให้อ่านนะครับ and และให้ complete the text นะครับ complete the text ทำบทความให้สมบูรณ์นะครับ บทความเรื่อง play safe นะครับ ก็คือวิธีเล่นกีฬาต่างๆ ให้ปลอดภัยนะครับนะคุณครูทำอาจจะตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะต้องการให้อยู่ในหน้าเดียวกัน นั่นก็คือ sport is for having fun นะครับ กีฬานั้นนะครับมีความสนุกแน่นอนนะครับนะเวลาเล่น but แต่ว่า every sport ทุกๆกีฬานั้น can be dangerous สามารถก่อให้เกิดอันตรายได้ เอ๊ะคุณครูแปลแบบนี้นักเรียนจะทราบไหมครับว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไร เดี๋ยวใหม่ก็แล้วกันนะครับ sport แปลว่ากีฬานะครับ is for having นะครับ is for having เนี่ยhaving fun นะครับ is for นี้สำหรับis for แปลว่านี้สำหรับนะครับ having การมี fun ความสนุกแปลอย่างนั้นนะครับนะถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์ but แต่ว่า every sport นะครับ ทุกๆชนิดกีฬานั้น can be นะครับ dangerous dangerous เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นในเมื่อมี modal verb อยู่นะครับ modal verb ตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้น ดังนั้น verb to be ตรงนี้ก็เลยใช้คำว่า be เลย นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับนักเรียน can is can am can are ไม่ได้นะครับนะ ต้อง can be เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ You can get hurt คุณสามารถ you คุณ can สามารถ get hurt นะครับ get แปลได้108นะครับนะ ดังนั้น get ตัวนี้นะครับแปลว่าได้รับก็ได้นะครับ คุณสามารถได้รับบาดเจ็บนะครับนะ you คุณ can สามารถ injure ก็ได้รับความบาดเจ็บคล้ายๆกันนะครับ กับ hurt นะครับ ความหมาย yourself ก็คือตัวคุณเองจะได้รับบาดเจ็บ <coughs> Doing dangerous sport นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นกีฬาชนิดที่มันอันตรายนะครับนะ dangerous sport แปลว่ากีฬาที่อันตรายนะครับ doing ไม่ต้องไปแปลนะครับนะ ก็แปลว่าการเล่นนะครับ การเล่นกีฬา อย่าไปแปลว่าการทำนะครับ like ก็เช่นนะครับ กีฬาที่อันตรายก็คือ climbing นะครับปีนเขา or หรือ skiing นะครับ เล่นสกี you คุณ can สามารถ get hurt นะครับ ได้รับบาดเจ็บ from จาก everyday sport นะครับ จากการเล่นกีฬาทุกๆวัน Like เช่นนะครับ ฟุตบอลนะครับ หรือเทนนิสนะครับนะก็ได้รับบาดเจ็บทุกวันได้เช่นกัน ดังนั้น how can you play safety และคุณจะเล่นมันให้ปลอดภัยได้อย่างไรนะครับ you คุณ can สามารถ play เล่น safety อย่างปลอดภัย how ได้อย่างไร It is easy มันง่ายมากนะครับนะ It is easy นั่นก็คือ should I wear helmet? You need at the right equipment นะครับ แปลว่าคุณจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับคำว่า right equipment ไม่ได้แปลมือขวานะครับ แล้วถูกต้อง right equipment นะครับ ใช้อุปกรณ์ที่ถูกต้องนะครับ ให้ ask yourself ให้ถามตัวคุณเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นกีฬาว่า you need ว่า should I wear helmet ฉันสวมหมวกกันน็อกแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเป็นกีฬาที่จำเป็นต้องใช้หมวกกันน็อกนะครับ Should I wear a boot or trainers นะครับ ฉันใส่รองเท้าสตั๊ดหรือใส่รองเท้ากีฬานะครับ ก็ให้เหมาะกับชนิดกีฬานั้นๆ Should I wear knee or elbow pads ฉันใส่สนับเข่าหรือสนับศอกแล้วหรือยังนะครับ Should I wear goggles นะครับ ฉันสวมแว่นตาว่ายน้ำแล้วหรือยัง Should I wear special clothes ฉันใส่เสื้อผ้าที่มันเข้ากับกีฬาชนิดนั้นๆ แล้วหรือยัง You should always warm นะครับ และสิ่งที่ควรจำเอาไว้นะครับ you คุณ should ควรนะครับ always สม่ำเสมอนะครับ ก็คือ warm up warm up ก็แปลว่าอบอุ่นร่างกายนะครับนะก็คือ warm นั่นเอง before ก่อนที่ you start ก่อนที่คุณจะเริ่มเล่นกีฬานั้นๆ Remember โปรดจำไว้ว่านะครับ Playing sport นะครับ การเล่นกีฬาทุกชนิดนั้น is a lot of fun นะครับก่อให้เกิดความสนุกสนานแน่นอน but แต่ว่า getting hurt is not ต้องระวังด้วยนะครับว่าอย่าให้ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับคำว่า getting hurt is not นะครับนะเป็นประโยคปฏิเสธ กีฬาทุกชนิดนั้นก่อให้เกิดความสนุกแน่นอนนะครับ แต่จงจำไว้ว่าเล่นแล้วอย่าก่อให้เกิดความอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ พยายามระมัดระวัง และนี่คือคำแปลทั้งหมดที่คุณครูแปลไปเมื่อกี้นะครับ นักเรียนที่ยังแปลไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็สามารถดูคำแปลตรงนี้ได้นะครับนะ ไปต่อครับผม นำเอาคำใน ทั้งหมดนี้นะครับ ในแถบสีฟ้านี้มาเติมลงไปแล้วก็คุณครูก็จะแปลให้นะครับ นั่นก็คือ here นี่นะครับ is คือ some advice นะครับคำแนะนำบางอย่าง to help เพื่อที่จะช่วยเหลือ you คุณ play sport safety ให้เล่นกีฬาชนิดต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยนะครับ Every kind of sport นะครับ every แปลทุกๆนะครับ kind แปลว่าชนิดนะครับ of แปลว่าของ ทุกๆ ชนิดของกีฬาก็หมายถึงว่ากีฬาทุกๆ ชนิดนะครับ can be เหมือนที่คุณครูอธิบายไปแล้วข้างบนนะครับ can แปลว่าสามารถนะครับ be เป็น verb to be ที่ใช้คู่กับคำคุณศัพท์ dangerous เป็นคำคุณศัพท์นะครับ และ can จะตามด้วยกริยาช่องหนึ่งห้ามเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ verb to be ช่องหนึ่งที่ไม่ต้องเติมอะไรก็คือคำว่า be นะครับ และ be นี้ไม่ต้องแปล dangerous แปลว่าอันตรายนะครับ ดังนั้นกีฬาทุกชนิดนั้นสามารถก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ you คุณ can สามารถ get hurt นะครับ ได้รับบาดเจ็บ when เมื่อนะครับนะไม่ใช่แปลว่าเมื่อไหร่นะ เพราะอยู่ในประโยคนะครับนะ เมื่อ you are playing it เมื่อคุณเล่นมัน It is important มันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ important แปลว่าสำคัญ To use ในการใช้นะครับ the right equipment นะครับ แปลว่าอุปกรณ์ที่ถูกต้อง You should wear นะครับ คุณควรที่จะสวม knee pads นะครับ สนับเข่า and a helmet และหมวกกันน็อกนะครับ when you do skateboarding เมื่อคุณเล่นสเก็ตบอร์ด You should wear คุณควรที่จะสวมใส่ goggles นะครับ แว่นตา when you go skiing เมื่อคุณไปเล่นสกี Before playing นะครับ ก่อนที่จะเล่นกีฬาทุกๆชนิดนะครับ you should warm up นะครับ คุณควรที่จะ warm up หรืออบอุ่นร่างกายก่อนนะครับผม นี่ก็คือคำศัพท์ทั้งหมดที่เขาให้มานำมาเติมลงไป และคุณครูก็แปลให้แล้วข้างล่างนี้นะครับ เป็นว่าจบนะครับนะหน้าที่ 27
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.